เบิ่งดูครับ เบิ่งอันเดินเลี้ยงงัวเราดูพุ่นน่ะ อันนั้นไร่นาครับนะที่เราสิขายห้าไร่ครับ เบิ่งทางครับย้อนยุคอีหลีครับ สามสิบสี่สิบปีที่แล้วพู้นแหล้วครับเบิ่งบัดนี้เดินเลี้ยงงัวแล้วครับ เดินเลี้ยงงัวนี่สิบกว่าไร่ครับเนี่ยที่เรานี่มีทั้งเบิด ที่เรามีทั้งเบิดทั้งนั้นห้าสิบไร่ครับทั้งนี้สี่สิบไร่ครับรวมเป็นเก้าสิบไร่ เศษเกินอิหยังอีกร้อยไร่ครับสองแปลงรวมกัน สุดยอดอีหลีครับ แต่ว่าเราสิแบ่งขายให้ แปลงที่ผมถ่ายนั่นแหละครับห้าไร่นั่นล่ะ ที่เราเฮ็ดนาไว้น่ะ ล็อกนั่น นี่เป็นเดินเลี้ยงงัวเรานี่ครับ เบิ่งงัวเรานั่นกินจนเตียนพู้นน่ะว่าแม่น เดินอั่นเฮลิคอปเตอร์พู้นตั่วน่ะ โอ้งามครับงามแรง ครับอยู่แบบธรรมชาติอีหลี แปลงข้างกันนี่เพิ่นก็เฮ็ดนาครับ ข้างหน้าน่ะ มาเอาอั่นขี้งัวก็มานี่แหละครับ มาเอาข้างหน้านั่นล่ะ งามอีหลี ผู้ใดอยากได้วิวภูเขาครับเบิ่งดูน่ะพู้นล่ะ บ้านโคกรามบ้านตลุกหินน่ะ บ้านหนองแวงอะ เบิ่งดูน่ะงัวกินเบ้ยว่ามันสนามฟุตบอลวะ คักกว่าสนามฟุตบอลเอาโลด งามหลาย เบิ่งดูพู้นน่ะ เดินจอดฮอตัวน่ะ พู้นล่ะครับ เอ้ย สะออนผู้เฒ่าเพิ่น ตากับยายครับ อันนั้นที่พ่อนี่ที่แม่ครับ เพิ่นแต่งงานกันสมัยก่อน เพิ่นก็มาจับมาจองไว้ ร้อยไร่แม่เนาะสองแปลงรวมกัน บ่เมื่อยติยาย ออกกำลัง โอ้แข็งแรงแท้วะ
ออกกำลังกาย
ครับอันนี้คอกงัวนี่ครับคอกงัวมาเอาขี้งัว พุ่นก็เป็นเดินเลี้ยงงัวคือกันครับพุ่น
บ่ล่ะบ่มันเปียกมันหยัง
ครับฟาร์มงัวมีแต่ฟาร์มงัวครับ นี่ มันอยู่แบบสุดยอดอีหลี พู้นนะครับ เดินเลี้ยงงัวเรา ขอบคุณครับ